เรื่องดักฟังในวันนี้นะครับ อยากจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ไปมองหาแรงบันดาลใจ เชื่อว่าหลายๆคนก็กำลังมองหาสิ่งนั้นอยู่นะครับ นอกจากแรงบันดาลใจแล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน วันนี้ครับผมมีเรื่องราวดีๆของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่า Mel Robbins มาฝากครับ เธอคือหนึ่งในนักพูดสร้างแรงบันดาลใจชื่อดังของโลกครับ แล้วก็เป็นนักเขียนหนังสือขายดีที่ช่วยให้คนหลายล้านคนพลิกชีวิตของตัวเองได้สำเร็จ แต่รู้ไหมครับ กว่าที่เธอจะมาอยู่ในจุดนี้ได้ ชีวิตของเธอก็ต้องผ่านความยากลำบากมากมาย ลองจินตนาการดูนะครับ จากผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่มีหนี้สินประมาณสัก 800,000 ดอลลาร์ แล้วก็กำลังจมอยู่ในความกังวล ความเครียด และก็ความล้มเหลว กลับสามารถพลิกชีวิตของตัวเองด้วยวิธีง่ายๆ วิธีหนึ่ง ซึ่งเธอบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาลครับ วันนี้ครับผมอยากจะชวนทุกคนมาทำความรู้จักจาก Mel Robbins ไปพร้อมๆกัน รู้จักว่าเธอเป็นใครฮะ ผ่านอะไรมาบ้าง แล้วก็ที่สำคัญครับเราจะได้เรียนรู้ไปกับ 2 แนวคิดของเธอ ที่ช่วยคนอีกนับล้านเปลี่ยนชีวิตได้สำเร็จ 2 แนวคิดนั้นก็คือ 5 Second Rule นะครับ หรือกฎ 5 วินาที ที่ช่วยให้เราลงมือทำในสิ่งที่เราอยากทำได้ง่ายขึ้น แล้วก็ Let Them นะครับ แนวคิดการปล่อยวางและยอมรับความเป็นไปของคนรอบข้าง ซึ่งช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้นนะครับ นี่คือทั้งหมดที่ผมไปดักฟังมาครับ ผมดักฟังมาจากพอดแคสต์ของ Simon Sinek ครับ ที่ชื่อว่า The First Step The Reduce Your Anxiety with Other Mel Robbins A Bit of Optimus Podcast ครับ เดี๋ยวสรุปให้ฟังกันนะครับ กับ 2 กฎที่ว่าไป ก่อนอื่นนะครับ เราต้องไปทำความรู้จักกับ Mel Robbins นะครับ Mel Robbins เนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างแล้วนะครับ ในฐานะนักพูดสร้างแรงบันดาลใจระดับโลก และก็นักเขียนหนังสือ bestseller แต่รู้ไหมครับว่าเมลเองก็เคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากสุดๆมาก่อน ชีวิตของเธอครับก่อนที่จะมีชื่อเสียงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะครับ ลองจินตนาการดูนะครับ เมลในวัย 40 ต้นๆครับกำลังเผชิญกับมรสุมชีวิตครั้งใหญ่ ครอบครัวของเธอกำลังล้มลุกคลุกคลาน สามีของเธอลงทุนทำธุรกิจร้านอาหาร แต่กิจการกลับไปไม่รอด จนเป็นหนี้ก้อนโตครับ เมลครับมีลูกเล็กๆ 3 คนที่ต้องดูแลครับ และแต่ละวันก็เต็มไปด้วยความเครียดและก็ความกังวลใจ คืนนั้นครับ เธอนอนไม่หลับครับ เปิดทีวีไปเรื่อยๆ และสิ่งที่เธอเห็นก็คือภาพจรวดที่กำลังถูกปล่อยสู่อวกาศ มีเสียงนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 แล้วจรวดก็พุ่งทะยานขึ้นไปบนฟ้า ภาพนั้นผ่านไปแต่บางอย่างกลับติดอยู่ในใจเธอครับ เช้าวันต่อมาครับเมลรู้สึกถึงพลังใจจะลุกขึ้นจากที่นอน เหมือนเดิมครับ เธอรู้สึกว่าเช้าวันนี้มันหมดกำลังใจอ่ะ มันไม่มีกำลังใจเลย แล้วมันเป็นอย่างนี้มาซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆชีวิตครับ มีเรื่องให้สู้อยู่เยอะ จนไม่อยากเผชิญหน้า แต่ทันใดนั้นเองครับเธอนึกถึงเสียงนับถอยหลังของจรวดเมื่อคืน เมลตัดสินใจลองทำบางสิ่งที่แปลกใหม่กับตัวเองดูครับ เธอนับถอยหลังในใจ 5 4 3 2 1 แล้วบังคับให้ตัวเองเด้งขึ้นจากเตียงทันที เหมือนจรวดที่ส่งออกไปสู่อวกาศ ตอนนั้นเธอทำไปโดยความรู้สึกที่มันประชดชีวิตอยู่นิดๆนะฮะ โดยไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเธอลุกขึ้นจากเตียงได้สำเร็จจริงๆ ทุกวันที่ผ่านมาเธอลุกขึ้นสู้กับวันใหม่ เป็นเรื่องที่ยากเย็นเหลือเกิน แต่เช้านั้น แค่การลุกขึ้นยืนได้ทำให้เมลรู้สึกเหมือน ได้ควบคุมอะไรบางอย่างในชีวิตครับ เมลเริ่มลองใช้การนับถอยหลังแบบนี้กับเรื่องอื่นๆในชีวิตประจำวันของเธอด้วย เมื่อมีงานบ้านที่เธอผัดวันประกันพรุ่ง เธอก็จะนับ 5 4 3 2 1 แล้วก็ลงมือทำมันเลย เวลาอยากออกไปวิ่งออกกำลังกายแต่ใจนั้นขี้เกียจเหลือเกินเชื่อว่าหลายๆคนเป็นครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้น เธอก็ใช้ชีวิตเช่นเดียวกัน แบบนี้เธอก็นับ 5 4 3 2 1 แล้วก็ออกไปวิ่งออกกำลังกาย ผลคือเธอเริ่มทำสิ่งต่างๆที่ควรทำได้มากขึ้นทีละนิดทีละนิด ชีวิตที่เหมือนจะควบคุมไม่ได้ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางครับ ความมั่นใจของเธอค่อยๆกลับมาหลังจากนั้นไม่นาน โอกาสที่ไม่คาดฝันก็มาถึงครับ เมลได้รับเชิญให้ขึ้นพูดในรายการ TEDx งานหนึ่งครับซึ่งตอนนั้นเธอไม่ใช่นักพูดมืออาชีพอะไรเลยนะครับ เธอบอกว่าตัวเองตื่นเต้นมากและแทบจะลืมบทพูดที่เตรียมมาทั้งหมด แต่ด้วยสัญชาตญาณบางอย่างครับเมลได้แชร์เคล็ดลับ 5 วินาทีนี้บนเวทีเป็นครั้งแรกโดยแทบไม่ได้คิดล่วงหน้ามาก่อนเลย เธอบอกผู้ชมประมาณว่า ทุกครั้งครับ ที่คุณมีความคิดจะทำอะไรสักอย่าง ให้ลงมือทำภายใน 5 วินาที ก่อนที่สมองจะฆ่าความตั้งใจนั้นทิ้ง แล้วเธอก็ปิดท้ายการพูดครั้งนั้นลงไป เมลเองครับยังไม่ทันได้ตระหนักเลยว่า ประโยคสั้นๆนั้นได้เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล คลิปการพูดของเมลครับถูกอัปโหลดออนไลน์และเมื่อเวลาผ่านไปสักพัก ผู้คนจากทั่วโลกเริ่มอีเมลมาหาเธอครับ พวกเขาเล่าว่าลองเอาวิธีคิดแบบ 5 วินาทีของเมลเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองดู แล้วมันก็ได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ มีทั้งคนที่ใช้มันในการเลิกผัดวันประกันพรุ่ง เรื่องเรียน คนที่กล้าออกไปพูดไอเดียดีๆ ในที่ประชุม เพราะนับถอยหลังแล้ว พูดไป ออกไปก่อนที่ความกลัวมันจะเข้ามา รวมไปถึงคนที่ลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างจริงจัง เมลอ่านอีเมลเหล่านั้นแล้วก็ปลื้มใจมากนะครับ เพราะเดิมทีครับ เธอคิดว่าเคล็ดลับเล็กๆนี้ก็แค่ช่วยให้เธอผ่านช่วงชีวิตที่ยากลำบากของตัวเองไปได้เท่านั้น แต่ตอนนี้มันกลับช่วยชีวิตคนอื่นได้เป็นพันๆหมื่นๆคนเลยทีเดียว จากจุดนั้นนั่นเองครับ Mel Robbins ก็กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง เธอเขียนหนังสือชื่อ The 5 Second Rule กฎ 5 วินาที ซึ่งกลายเป็นหนังสือขายดีติดอันดับ หนังสือเล่มนี้ครับทำให้คนทั่วโลกได้รู้จักแนวคิดง่ายๆ แต่ทรงพลังของเธอ และทำให้เมลกลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคน เมื่อมองย้อนกลับไป เมลบอกว่าช่วงเวลาที่เธอตัดสินใจกระโดดออกจากเตียงในวันนั้น เหมือนเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต ที่พาเธอมาถึงจุดที่สามารถช่วยเหลือ และจุดประกายชีวิตของคนอื่นได้ในทุกวันนี้ คราวนี้ครับ เราจะมาเจาะลึกกันสักหน่อยครับว่าเจ้ากฎ 5 วินาทีเนี่ยที่เมลคิดค้นขึ้นมาเนี่ยคืออะไร และเราจะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง กฎ 5 วินาทีเป็นเทคนิคง่ายมากๆครับ แต่ใช้ได้ผลอย่างเหลือเชื่อครับ แนวคิดหลักมีอยู่ว่าถ้าเรามีความคิดหรือตั้งใจที่จะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองแล้วเราก็จงลงมือทำภายใน 5 วินาที ไม่งั้นสมองของเราจะเริ่มหาเหตุผลมาขัดขวาง หรือดึงเราให้ผ่อนการลงมือทำออกไปเรื่อยๆ ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่หลายคนก็สงสัยว่ามันจะ work จริงเหรอ เดี๋ยวลองนึกภาพตามนะครับสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่าน เวลาที่เราอยากทำอะไรดีๆเนี่ย เช่น อยากตื่นเช้ามาออกกำลังกาย อยากเริ่มเขียนบทความที่ติดค้างไว้ หรืออยากเก็บห้องที่รกรุงรัง เรามักจะมีช่วงเวลาจังหวะสั้นๆที่คิดขึ้นมา เอาละ ต้องทำได้สิ แต่ผ่านไปไม่กี่วินาทีครับ ความคิดอีกเสียงก็จะดังขึ้นมา ขอนอนต่ออีกนิดนึงดีกว่า ไว้ทำพรุ่งนี้แล้วกัน หรือขอเลื่อนอีกหน่อยแล้วกันนะฮะ สุดท้ายก็ไม่ได้ทำสักทีใช่ไหมฮะ เมลค้นพบว่าช่วงเวลาสำคัญที่เราควรฉวยไว้ก็คือ 5 วินาทีแรกที่ความตั้งใจนั้นผุดขึ้นมานั่นเองครับ วิธีการที่ตรงไปตรงมาก็คือทันทีครับที่รู้ตัวว่ามีอะไรที่ควรทำแต่ใจเริ่มผัดวันประกันพรุ่ง ให้รีบนับถอยหลังเลยฮะ 5 4 3 2 ในใจ หรือนับดังๆก็ได้นะครับถ้าไม่เขิน แล้วจากนั้นลงมือทำทันทีครับ การนับถอยหลังแบบนี้เปรียบเสมือนการกดปุ่มรีเซ็ตเล็กๆในสมองของเราครับ มันช่วยหยุดความคิดฟุ้งซ่านหรือข้ออ้างต่างๆที่ผุดขึ้นมา แล้วพอเรานับถึง1ปุ๊บ ให้ถือเสมือนว่า <laughs> ไม่มีอะไรแก้ตัวอีกแล้วครับ ลุยเลยครับ ตัวอย่างง่ายๆใกล้ตัวครับ ตอนเช้าเสียงนาฬิกาปลุกดังลั่นขึ้นมา คุณงัวเงียในใจคิดว่า เอ๊ะ จะตื่นดีไหมนะ หรือขอนอนต่ออีกสัก5นาที นี่แหละครับ เป็นจุดชี้เป็นชี้ตายเมลบอกไว้งั้นนะฮะ ถ้าเราเผลอคิดต่ออีกนิดเดียว เดี๋ยวจะต่อรองกับตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็จะหลับต่อแน่นอน <laughs> เมื่อตระหนักได้แบบนั้นนะครับ ให้คุณรีบนับ 5 4 3 2 1 แล้วดีดตัวเองครับ ลุกขึ้นมานั่งเลยนะฮะ ไม่ต้องปล่อยให้สมองคิดเรื่องอื่นครับ ในช่วงไม่กี่วินาทีนี้เราต้องชิงลงมือก่อนที่ความขี้เกียจจะกลับมาครอบงำได้สำเร็จ นี่ก็ได้สำเร็จไปแล้วนะฮะขั้นหนึ่ง ลองฟังอีกสักตัวอย่างที่เมลยกมานะฮะ สมมุติคุณตั้งใจจะเริ่มออกกำลังกายตอนเย็นหลังเลิกงาน แต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วใจก็เริ่มต่อรองครับ เหนื่อยจังเลยวันนี้ไม่เอาดีกว่า อยากปล่อยให้ความคิดนั้นชนะเด็ดขาดนะครับ ให้ลองนับถอยหลัง 5 วินาที แล้วลุกขึ้นเปลี่ยนชุด ใส่รองเท้า วิ่งออกจากบ้านไปเลยฮะ แม้จะยังขี้เกียจอยู่ แต่พอคุณเริ่มวิ่งก้าวแรกออกไป เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีครับ จะรู้สึกดีเอง ว่านี่แหละ เราได้ทำตามที่เราตั้งใจไว้ละ เมลเล่าว่าเธอใช้กฎ 5 วินาทีนี้กับเรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวันมาตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็นการโทรศัพท์หาลูกค้า เวลาที่เธอกลัวว่าจะถูกปฏิเสธ หรือการพูดไอเดียในที่ประชุมที่เธออาจจะไม่ค่อยกล้าพูด ทุกครั้งที่ใจเริ่มฝ่อ หรือคิดจะผัดผ่อนงานอะไร เธอจะเริ่มนับถอยหลัง 5 วินาที แล้วก็พูดถึงสิ่งนั้นทันทีฮะ เธอบอกว่ายิ่งทำบ่อยๆ สมองจะเริ่มชินกับการลงมือทำมากขึ้นเรื่อยๆ จากคนที่เคยจมอยู่กับความกังวลและเฉยชา ก็กลายเป็นคนที่คล่องแคล่วแล้วก็มั่นใจมากขึ้น ผลผลิตที่เกิดขึ้นกับตัวเมลเองนั้นน่าทึ่งมากๆนะครับ แต่สิ่งที่น่าประทับใจยิ่งกว่าก็คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้คนนับล้านที่ใช้กฎนี้ มีเรื่องเล่ามากมายจากคนทั่วโลกที่เมล ได้รับฟังหลังจากเธอเผยแพร่เทคนิคนี้ออกไป เช่นนักศึกษาคนหนึ่งครับ เคยส่งงานช้ามาตลอดเลย พอลองใช้กฎ 5 4 3 2 1 เนี่ยนะฮะ ก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ส่งงานตรงเวลาจนเกรดดีขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นตัวอย่างนะครับ ว่ากฎ 5 วินาทีเนี่ยมันเป็นเครื่องมือเล็กๆ ที่ช่วยเอาชนะแรงเฉื่อย และความลังเลในตัวเรา พอเรากล้าที่จะลงมือทำสิ่งที่ควรทำอย่างต่อเนื่อง ชีวิตเราจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทีละก้าว ทีละก้าว และสำคัญก็คือ มันเป็นวิธีการที่ใครๆก็ทำได้ครับ ไม่ต้องมีอุปกรณ์หรือทักษะพิเศษอะไรเลย แค่พร้อมจะลองก็พอแล้วครับ และก็อย่าลืมนับถอยหลังนะครับ จากการนับถอยหลัง 5 วินาทีครับ เราจะไปอีกทฤษฎีหนึ่งของเธอครับ ที่ชื่อว่า Let Them หรือว่าปล่อยเขาไปตามทางของเขา นอกจากกฎ 5 วินาทีจะช่วยกระตุ้นให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วครับ Mel Robbins ยังมีอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น แนวคิดนี้มีชื่อเก๋ๆว่า Let Them นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือ ช่างมันปล่อยเขาเถอะ หรือว่าจะมีคำศัพท์อื่นๆนะฮะ หลังจากที่เมลประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง ช่วยเหลือคนมากมายด้วยกฎ 5 วินาทีครับ เธอก็สังเกตเห็นว่าความเครียดและความทุกข์อีกหลายอย่าง รวมถึงตัวเธอเองด้วยครับ ที่ต้องเจอบ่อยๆ คือความวิตกกังวลกับพฤติกรรมหลังการตัดสินของคนอื่น รอบตัว เรามักจะหงุดหงิดใจครับ เมื่อคนอื่นทำอะไรที่ไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังไว้ เช่น ทำไมแฟนเราไม่ทำอย่างนั้น ทำไมเพื่อนเราไม่ทำอย่างนี้ ทำไมลูกไม่เชื่อฟังเรา เมลยอมรับเลยครับว่า แต่ก่อนเธอก็เป็นคนเจ้ากี้เจ้าการครับ ชอบพยายาม ที่จะควบคุมทุกอย่างรอบตัวให้เป็นไปตามใจ เพราะคิดว่านั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนมีความสุข และทุกอย่างก็จะออกมาดี แต่ความจริงกลับตรงกันข้ามเลยนะครับ มันยิ่งทำให้เธอเครียดแล้วก็ผิดหวังซ้ำๆครับ และอาจทำให้ความสัมพันธ์ กับคนที่เธอรักตึงเครียดโดยไม่จำเป็นอีกด้วย แล้ววันหนึ่งครับเมลก็ตาสว่างแล้วก็คิดได้ครับ ที่จริงเนี่ยเราควบคุมใครไม่ได้เลย นอกจากตัวเราเอง นี่คือสิ่งที่เมลย้ำ คนเราทุกคนต่างมีความคิดและทางเดินชีวิตของตัวเองครับ เราบังคับให้ใครมาเป็นแบบที่เราต้องการไม่ได้ แม้จะเป็นคนในครอบครัวหรือคนที่เรารักก็ตาม และนั่นคือจุดกำเนิดของแนวคิดที่ชื่อว่า Let Them ที่เมลนำมาแบ่งปันให้พวกเราได้เรียนรู้กันผ่านพอดแคสต์นะครับ หลังจาก Let Them มันก็มีหลักการสิ่งนี้ตรงๆเลยนะครับ ก็คือถ้าใครทำอะไร หรือไม่ทำอะไรบางอย่าง ก็ให้ปล่อยให้เขาทำไป ตามที่เขาเลือกเรา let them เป็นตัวของตัวเองและทำในสิ่งที่เขาต้องการทำให้เรา ทำไมเราถึงควรทำแบบนั้นนะฮะทำไมเราถึงควรปล่อย ให้เขาทำตามสิ่งที่เขาต้องการ ก็เพราะว่าการปล่อยให้เขาเป็นตัวเองจะทำให้เราเห็นธาตุแท้ และลำดับ ความสำคัญในชีวิตของเขา ได้อย่างชัดเจน คนแต่ละคนแสดงออกถึงสิ่งที่เขาให้คุณค่า ผ่านการกระทำและการตัดสินใจของเขาเอง เช่น ถ้าเพื่อนของเราไม่ค่อยชวนเราไปเที่ยว ไม่ค่อยติดต่อเรา นั่นก็อาจแปลว่าเขากำลังยุ่งกับสิ่งอื่น หรือเขาให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นมากกว่า ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะฮะ เราก็ปล่อยให้เขาทำไปตามวิถีของเขา เมลมักยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่น ถ้าเพื่อนของคุณไม่ชวนคุณไปสังสรรค์ด้วยในสุดสัปดาห์นี้ ก็ปล่อยเขาไปเถอะ อย่าเสียเวลาโกรธหรือน้อยใจไปเลยครับ ปล่อยให้เขาได้ใช้เวลาตามที่เขาเห็นว่าเหมาะ ส่วนเราก็หาอย่างอื่นทำ ที่ทำให้เรามีความสุขได้ ถ้าคนที่คุณกำลังเดทด้วย ยังไม่อยากจริงจัง ผูกมัดความสำคัญ ก็ปล่อยเขาไปครับ ให้เขาเลือกทางของเขา ถ้าเขายังไม่พร้อม เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปบังคับใจเขา ทุกคนมีจังหวะชีวิตของตัวเอง ถ้าลูกของคุณไม่อยากไปเดินเล่นในตลาดนัดกับคุณ ก็ปล่อยเขาไปตามที่เขาชอบนะครับ ไม่ต้องไปดึงดันฝืนใจ ลูกอาจจะแค่อยากอยู่บ้านเล่นเกมหรือเจอเพื่อนของเขาฮะ เราก็ปล่อยให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากทำ แล้วเราก็ไปเดินตลาดนัดคนเดียว หรือชวนเพื่อนคนอื่นไปแทน ก็สนุกได้เหมือนกันนะครับ การ let them แบบนี้มันไม่ได้หมายความว่าเราไม่สนใจใยดีต่อคนรอบข้างนะครับ แต่มันหมายถึงว่าเราเคารพการตัดสินใจ และความเป็นตัวของเขาเอง ของคนอื่น เราเลิกเอาตัวเองไปผูกกับการกระทำของคนอื่นให้เหนื่อยใจครับ เปลี่ยนจากความคิดเดิมๆที่ว่า ทำไมเขาไม่ทำอย่างที่เราคิดมาเป็น ก็เขาเลือกทำของเขาแบบนั้น ช่างเขาเถอะ พูดง่ายๆก็คือ หยุดเอาความสุขของเรา ไปขึ้นอยู่กับ การควบคุมคนอื่นนั่นเอง แล้วพอเราปล่อยให้คนอื่นเป็นแบบที่เขาเป็น ได้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็คือใจของเราจะเบาขึ้นเยอะเลยนะครับ เยลบอกงั้น ความทุกข์ในใจ จากการคาดหวังผิดหวังจะลดลงอย่างมาก เราจะไม่คอยกังวลหรือหงุดหงิดกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราอีกต่อไป และที่สำคัญคือเราจะมีพลังเหลือไปโฟกัสกับสิ่งที่เราควบคุม ได้จริงๆในชีวิตนั่นเองนะครับ เมลสรุปไว้อย่างน่าสนใจครับ ในชีวิตคนเรามีอยู่3สิ่งเท่านั้น ที่เราควบคุมได้จริง 1. ความคิดของเราเอง เราจะคิดมุมบวกหรือมุมลบ กับเรื่องที่เกิดขึ้นกับเรา เราทำได้ทั้งนั้นครับ 2. การกระทำของเรา นี่คือสิ่งที่เราควบคุมได้ เราจะลงมือทำอะไรหรือไม่ทำอะไร ก็ขึ้นอยู่กับเรา และ 3 ครับ ปฏิกิริยาทางอารมณ์ของเรา สิ่งที่เกิดขึ้นเราควบคุมไม่ได้ แต่เราควบคุมได้นะ ว่าเราจะรู้สึกต่อมันอย่างไร นอกเหนือจากทั้ง3นี้แล้ว ที่เหลือในโลกใบนี้ เราควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่อยู่ภายใต้ความคิดที่ชื่อว่า Let Them มาถึงตรงนี้นะครับ เราก็ได้รู้จักทั้งกฎ 5 วินาที และทฤษฎี Let Them 2 แนวคิดดีๆจาก Mel Robbins ไอเดียทั้งสองนี้จริงๆแล้วมันง่ายมากเลยครับไม่ซับซ้อนแต่หลายครั้งนะครับ เราไม่ค่อยนึกถึงมัน เพราะชีวิตประจำวันของเรามักพาเราไหลไปกับความเคยชิน กฎ 5 วินาทีนี้ครับช่วยให้เราไม่ผัดวันประกันพรุ่งผลักดันตัวเองให้เริ่มลงมือทำสิ่งดีๆ ส่วนทฤษฎี Let Them ก็ช่วยให้เราปล่อยวางจากความกังวลใจที่มีต่อการกระทำของคนอื่น เมื่อฟังแล้ว <laughs> ดูดีแบบนี้นะฮะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือลองเอามันไปใช้จริงๆนะครับ หลังจบพอดแคสต์ตอนนี้อยากชวนทุกคนลองทำอะไรสนุกเล็กๆน้อยๆกันดูนะครับ เริ่มจากเรื่องง่ายๆในชีวิตประจำวันของเราก่อนเลย เช่น พรุ่งนี้เช้านะครับ เมื่อนาฬิกาปลุกดัง ถ้าคุณรู้สึกว่าปกติแล้วต้องกดเลื่อนปลุก ลองนึกถึง Mel Robbins นะครับ แล้วนับ 5 4 3 2 แล้วก็ลุยเลย จากนั้นลุกขึ้นจากเตียงทันทีครับ ดูซิว่าคุณจะรู้สึกกระปรี้กระเป๋ามากขึ้นไหม และถ้าวันไหนคุณอยากนึกว่าคุณจะออกวิ่ง ออกกำลัง แล้วขี้เกียจก็ลองนับแบบนี้อยู่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ในขณะเดียวกันครับ ลองสังเกตสถานการณ์ที่อยู่รอบตัวครับ ที่เคยทำให้คุณปวดใจเพราะคนอื่นดูครับ อาจจะเป็นในเรื่องที่ทำงานหรือครอบครัวก็ได้นะฮะ ถ้าเจอเหตุการณ์ที่ใครสักคนทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ ลองสูดหายใจเข้าลึกๆครับ แล้วบอกกับตัวเองว่าช่างเขาเถอะ ปล่อยให้เขาทำแบบนั้นไปนั่นแหละ และดูผลที่เกิดขึ้นกับใจเรานะครับ คุณอาจจะพบว่าตัวเองสบายใจขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องแบกความโมโหหรือเสียใจไปทั้งวัน แล้วคุณก็มีสมาธิ กับพลังงานไปโฟกัสกับเรื่องดีๆ อย่างอื่นของคุณแทนนะครับ หวังว่าเรื่องราวของ Mel Robbins และ 2 เครื่องมือเล็กๆ แต่ทรงพลังนี้จะช่วยจุดประกายบางอย่างให้กับคุณผู้ฟังนะครับ การพัฒนาตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตภายในวันเดียวครับ บางทีมันอาจจะเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ แค่ 5 วิ ของความกล้า แล้วก็ปล่อยวางบางเรื่องที่เราหนักใจไปเท่านั้นเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ